สำหรับเฮือนอนุสารสุนทรเนี่ยนะเจ้าก็จะมีการซ่อมแซมอยู่หลายส่วนด้วยกันนะเจ้าจะเป็นโครงบนนะเจ้าส่วนของหลังคาดินขอนะเจ้าในส่วนด้านหลังนะเจ้าที่มันหลุดลงมาตามสภาพกาลเวลาของมันนะเจ้าอันนี้เราก็ต้องทำการเปลี่ยนเอาอันใหม่ใส่เข้าไปนะเจ้าส่วนโครงล่างเนี่ยในตัวเฮือนเนี่ยก็จะมีในส่วนของฝาผนังนะเจ้าที่โวออกไปประมาณหนึ่งแผ่นนะเจ้าเราก็ได้ทำการเปลี่ยนแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะเจ้า
ครับเฮือนปัญญาหรือเฮือนอนุสารสุนทรนะครับเราก็จะมีเนื้องานในส่วนของงานเปลี่ยนหลังคากระเบื้องดินเผานะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนฝ้าเปลี่ยนฝานะครับเราจะมาอู้ถึงในส่วนของหลังคากระเบื้องดินเผาก่อนเราทำการรื้อในส่วนของกระเบื้องดินเผาเก่าที่มันเสียหายนะครับแล้วก็เราใช้วิธีการสอดเปลี่ยนเข้าไปใหม่ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นก็ก็เป็นพื้นที่ประมาณหนึ่งตารางเมตรนะครับ มาถึงในส่วนของตัวเปลี่ยนฝ้านะครับภายในอาคารก็เปลี่ยนฝานะครับเราก็ทำการเปลี่ยนส่วนใหญ่จะเป็นใช้ไม้สักเข้าไปเปลี่ยนซึ่งมันเสียหายน้อยมากมีแค่แผ่นสองแผ่นภายในตัวเฮือนเองนะครับ
สำหรับงานฝ้าและงานผนังเฮือนโบราณล้านนาที่เป็นไม้เนี่ยเจ้างานไม้ส่วนใหญ่จะมีอุปสรรคบางอย่างเจ้าก็จะเป็นสภาพอากาศนะเจ้าเนาะแล้วก็อายุการใช้งานของไม้แล้วก็ที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ก็คงจะเป็นแมลงรบกวนอย่างเช่นปลวกหรือว่าหนูอย่างพวกนี้นะเจ้าที่เข้าไปกัดกินเนื้อไม้ทำให้เนื้อไม้นั้นแตกหักแล้วก็ผุพังยกตัวอย่างอย่างเช่นเฮือนอนุสารนะเจ้าที่เป็นส่วนของฝ้าและผนังนะเจ้าก็ส่วนนี้ก็จะโดนแมลงรบกวนก็คือเป็นปลวกนะเจ้าจำเป็นที่จะต้องใช้เนื้อไม้ใหม่เข้ามาเปลี่ยนใส่เข้าไปให้มันคงสภาพที่สวยงามแล้วก็ทำการฉีดน้ำยาป้องกันปลวกหรือว่าแมลงรบกวนเหล่านี้ต่อไปเจ้า
ส่วนของฝ้าเพดานที่เราทำการปรับเปลี่ยนเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นไม้สักเนาะครับเราก็ทำการรื้อในส่วนของไม้ที่มันผุพังออกมานะครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับ ถัดมาในส่วนของผนังนะครับทำการรื้อถอนผนังเก่านะครับ ซึ่งผุพังอาจจะเนื่องจากปลวกนะครับ แล้วก็เขาก็ติดตั้งตัวแผ่นผนังไม้เข้าไปนะครับ ซึ่งเป็นไม้สักเหมือนกันครับ ในส่วนของผนังหนึ่งนะครับเขาก็รื้อถอนในส่วนของฝาไม้นะครับที่เสียหายนะครับ ซึ่งในการรื้อถอนเนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากว่ามันมีชิ้นส่วนประกอบหลายชิ้น ก็ต้องใช้ทักษะในการรื้อถอนแล้วก็ติดตั้ง เขาก็ทำการเปลี่ยนแผ่นฝาไม้ของไม้เข้าไปนะครับ